ปาฏิหาริย์แห่งเมตตาธรรม เรื่องราวของพระอนันต์พระภิกษุหนุ่มชาวไทยรูปหนึ่งยืนหลับตาโดยที่มือทั้งสองข้างถูกมัดไพล่หลังชุดเพชฌฆาตได้เล็งอาวุธขึ้น3 วินาทีต่อมาบางสิ่งที่เกิดขึ้นที่ไม่มีใครในห้องนั้นสามารถอธิบายได้ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าธรรมดาธรรมดาเกี่ยวกับศรัทธานี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับชายผู้เผชิญหน้ากับช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุด ในชีวิตและก้าวเดินออกมาอย่างมีชีวิตทั้งที่ทุกคนที่นั่นคิดว่าเขาต้องตายผมกำลังพูดถึงพระภิกษุผู้ปฏิบัติธรรมจริงห้องประหารจริงและปาฏิหาริย์ที่แท้จริงที่เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วินาทีก่อนจุดจบและสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้เหนือความคาดหมายยิ่งขึ้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในหลายวันก่อนหน้าเหตุการณ์นั้น ให้ผมนำคุณย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้น แสงสว่างในความมืดมิดพระอนันต์จำพรรษาอยู่ในพื้นที่ที่อันตรายที่สุดแห่งหนึ่งสำหรับพระภิกษุที่ตั้งใจปฏิบัติจริงพื้นที่ในภาคเหนือของไทยใกล้จังหวัดเชียงรายที่ถูกปกครองโดยกลุ่มผู้มีอิทธิพลและเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น ที่ทุจริตคุณคงทราบดีว่าการเป็นพระที่ปฏิบัติตรงตามพระธรรมวินัยอย่างแท้จริงในสถานที่ที่ความโลภเข้าครอบงำนั้นไม่ใช่แค่เรื่องยากมันเหมือนกับการเซ็นใบมรณบัตรของตนเองรัฐบาลท้องถิ่น ที่ฉ้อฉล ไม่ต้องการท่านกลุ่มอาชญากรที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดและค้าของเถื่อนก็ไม่ต้องการท่านแน่นอนแม้แต่เจ้าอา วาสบางรูปที่ร่วมมือกับอำนาจมืดก็อาจจะหันหลังให้ท่านแต่พระอนันต์ไม่เคยหวั่นไหวท่านเติบโตมา ในฐานะชาวพุทธเหมือนคนอื่นๆในหมู่บ้านท่านทำตามประเพณีทุกอย่างท่านบวชเรียนท่านทำทุกอย่างที่สังคมคาดหวังแต่ลึกๆข้างในท่านรู้สึกว่างเปล่าท่านไม่สามารถสลัดความรู้สึกที่ว่าชีวิตนี้ต้องมีความหมายมากกว่าแค่การทำตามพิธีกรรมไปวันๆเมื่อท่านอายุ 23 ปีหลังจากอุปสมบทแล้วโยมอุปถากสูงอายุท่านหนึ่งได้มอบคัมภีร์ใบลานโบราณ ที่เป็นต้นฉบับการสอนเรื่องเมตตาภาวนาและการตื่นรู้ซึ่งถูกสั่งห้ามในพื้นที่เพราะมัน ท้าทายอำนาจที่ฉ้อฉลเพียงแค่ครอบครองคัมภีร์นี้ก็อาจถูกตั้งข้อหา บ่อนทำลายความสงบ ได้แต่พระอนันต์ก็รับมันมาท่านซ่อนมันไว้ใต้พื้นกระดานของกุฏิไม้เก่า และเริ่มศึกษาในเวลากลางคืนเมื่อทุกคนหลับและทีละหน้าทีละหน้า พระธรรมเริ่มเปลี่ยนแปลงภายในตัวท่านคำสอนเหล่านั้นดูมีชีวิตมันรู้สึกจริงมันเหมือนกับว่าพระเมตตาของพระพุทธเจ้า กำลังตรัสสอนท่านโดยตรงภายใน6 เดือนพระอนันต์ก็ได้พบกับสัจธรรมแห่งการปฏิบัติที่แท้จริงท่านไม่ได้บอกใครในตอนแรกเพราะท่านรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่คุณไม่สามารถซ่อนการเปลี่ยนแปลงของผู้รู้แจ้งได้ตลอดไปวิถีชีวิตของท่านเปลี่ยนไปวิธีที่ท่านพูดเปลี่ยนไป ผู้คนเริ่มสังเกตเห็นเจ้าอาวาสผู้ที่ได้รับผลประโยชน์จากอำนาจมืด รู้เรื่องเป็นคนแรกท่านหยุดพูดคุยกับพระอนันต์โยมพ่อโยมแม่ของท่านร้องไห้เป็นวันๆพี่น้องบอกว่าท่านกำลังนำความอับอายมาสู่ครอบครัวพวกเขายื่นคำขาดให้ท่านกลับไปทำตามพิธีการแบบเดิมหรือออกจากวัดไปตลอดกาลพระอนันต์เลือกที่จะจากไปท่านเดินทางไปในป่าลึกทางภาคเหนือ และเริ่มพบปะกับผู้ปฏิบัติธรรมที่ซ่อนเร้นคนอื่นๆมีกลุ่มเล็กๆประมาณ15คนที่จะรวมตัวกันในถ้ำที่เงียบสงบ และกระท่อมที่สร้างขึ้นอย่างลับๆเพื่อเจริญสมาธิภาวนาและศึกษาคัมภีร์ โบราณพวกเขาต้องระมัดระวังอย่างที่สุดความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวมีคนเห็นมีชาวบ้านไปรายงานและทุกอย่างก็จะจบสิ้นแต่พระอนันต์รู้สึกว่าท่านถูกเรียกให้ทำมากกว่าแค่หลบซ่อนท่านรู้สึกถึง กระแสแห่งเมตตาที่บอกให้ท่านแบ่งปันพระธรรมนี้แก่ผู้อื่น ท่านจึงเริ่มพูดคุยกับผู้คนอย่างเงียบๆและระมัดระวังท่านจะสนทนาเกี่ยวกับชีวิตการพ้นทุกข์และค่อยๆแนะนำพวกเขาให้รู้จักกับทางแห่งการดับทุกข์และบางคนก็รับฟัง บางคนก็อยากรู้มากขึ้นในช่วงไม่กี่ปีต่อมาพระอนันต์ได้กลายเป็นครูบาอาจารย์ของกลุ่มภาวนาลับแห่งนี้กลุ่มขยายจาก15คนเป็นเกือบ50คนพวกเขาต้องแบ่งเป็นกลุ่มย่อยๆเพราะการรวมตัวกัน50คนในที่เดียวเป็นความเสี่ยงที่สูงเกินไปแต่พวกเขายังคงพบกันพวกเขายังคงภาวนาพวกเขายังคงเจริญเติบโตพระอนันต์รู้ดีว่าอันตรายกำลังเพิ่มขึ้นทุกวันเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น กำลังกวาดล้างอย่างหนักต่อกิจกรรมทางศาสนาใดๆที่พวกเขาควบคุมไม่ได้พวกเขามีสายสืบอยู่ทุกที่พระภิกษุถูกจับสึกบางรูปถูกซ้อมทรมานเดจัสหายตัว ปะและไม่มีใครได้ยินข่าวจากพวกเขาอีกเลยศิษย์และสหายของพระอนันต์อ้อนวอนให้ท่านหนีออกจากประเทศ พวกเขาบอกว่าท่านสามารถไปเผยแผ่ธรรมะในที่ที่ปลอดภัยกว่าที่ที่ท่านไม่ต้องคอยระแวดระวังตลอดเวลาแต่พระอนันต์ปฏิเสธท่านกล่าวว่าผู้คนที่นี่ต้องการแสงสว่างแห่งธรรม ถ้าอาตมาไปเสียแล้วใครจะนำทางให้พวกเขาแล้วคืนหนึ่งทุกอย่างก็พังทลายลง คืนแห่งการล่มสลายพระอนันต์กำลังนำกลุ่มภาวนาประมาณ12คนในห้องใต้ดิน ที่ถูกดัดแปลงเป็นศาลาลับในบ้านของโยมผู้หนึ่งในหมู่บ้านพวกเขาคิดว่าระวังตัวดีแล้วพวกเขาคิดว่าปลอดภัยแต่มีคนเฝ้าดูอยู่ มีคนรายงานพวกเขาประตูบ้านถูกพังเข้ามาเวลา 21:47 น.พอดีชายฉกรรจ์ติดอาวุธจากกองกำลังท้องถิ่น กลุ่มหนึ่งบุกเข้ามาในห้องพวกเขาตะโกนโหวกเหวก พวกเขามีปืนทุกคนทุกคนตัวแข็งทื่อไม่มีที่ให้หนีไม่มีที่ซ่อน พวกเขาติดกับอย่างสมบูรณ์พวกมันคว้าตัวพระอนันต์ก่อนเพราะรู้ว่า ท่านเป็นผู้นำพวกมันใช้เคเบิลไทสีดำรัดข้อมือท่านแน่นจนเลือดซิบพวกมันลากท่านออกจากห้องใต้ดินและโยนขึ้นท้ายรถกระบะท่านได้ยินเสียงศิษย์คนอื่นๆกรีดร้องอยู่ข้างหลังแต่ท่านทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากพยายามกำหนดรู้อารมณ์ที่กำลังเกิดขึ้นรถวิ่งไปประมาณ30นาทีพระอนันต์ไม่รู้ว่าพวกมันจะพาท่านไปที่ไหนจิตใจของท่านสับสนวุ่นวายท่านพยายามเจริญเมตตาแต่ความกลัวมันท่วมท้นท่านคิดถึงโยมพ่อโยมแม่ท่านคิดถึงชุมชนของท่าน ท่านคิดถึงทุกคนที่ฝากคอวอ หามหวังไว้กับท่านและท่านคิดถึงความเป็นไปได้ที่แท้จริงว่าถึงวาระแห่งกรรมแล้วในที่สุดรถก็หยุดพวกมันดึงท่านลงและลากเข้าไปในอาคารแห่งหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนสถานีตำรวจนอกเมืองเชียงรายมันมืด กลิ่นอับและกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งท่านได้ยินเสียงคนอื่น ร้องไห้อยู่ไกลๆพวกมันโยนท่านเข้าไปในห้องขังเล็กๆและล็อกประตูพระอนันต์อยู่ในห้องขังนั้น3 วันไร้ซึ่งภัตตาหารมีเพียงน้ำขุ่นๆเท่านั้นไม่มีใครบอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นท่านเพียงแต่นั่งในความมืดกำหนดลมหายใจเข้าออกรอคอย ในวันที่3พวกมันมาหาท่านชาย2 คนเปิดประตูห้องขังและดึงท่านให้ลุกขึ้นขาของท่านอ่อนแรง จากการขาดอาหารร่างกายปวดร้าวไปหมดพวกมันพาท่านเดินไปตามทางเดินยาวและเข้าไปในห้องหนึ่ง ห้องนี้แตกต่างออกไปมันใหญ่กว่ามีชายติดอาวุธประมาณ6 หรือ 7 คนยืนอยู่รอบๆและกลางห้องมีเก้าอี้ไม้เก่าๆตัวหนึ่งพวกมันบังคับให้พระอนันต์นั่งลงหนึ่งในนั้น เริ่มซักถามท่านใครอีกที่อยู่ในกลุ่มพวกแกนัดเจอกันที่ไหน ใครให้คัมภีร์บ้าๆนี่มาใครสอนให้แกขัดขืนอำนาจรัฐพระอนันต์ปฏิเสธที่จะตอบท่านวางอุเบกขาท่านจะไม่ น่าให้ข้อมูลใดๆที่จะเป็นอันตรายต่อผู้อื่นชายที่ซักถาม เริ่มโกรธจัดเขาเริ่มตะโกนเขาบอกว่าพระอนันต์เป็นพระปลอมเป็นคนทรยศต่อประเทศชาติและศาสนาที่ทำให้พุทธศาสนามัวหมองเขาบอกว่าท่านสมควรได้รับโทษถึงตายสำหรับสิ่งที่ท่านทำแล้วเขาก็พูดบางอย่างที่ทำให้พระอนันต์เย็นเยือกพรุ่งนี้เช้า เราจะจัดการแกให้เป็นเยี่ยงอย่าง แกมีเวลา1 คืนที่จะคิดทบทวนทางเลือกของตัวเองพวกมันโยนท่านกลับเข้าไปในห้องขังพระอนันต์ทรุดลงกับพื้น นี่คือจุดจบมันกำลังเกิดขึ้นจริงๆพรุ่งนี้เช้าท่านจะตายท่านอายุเพียง31 ปีและชีวิตของท่านกำลังจะจบลงในห้องขังสกปรกแห่งนี้สันติในความตายแต่สิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็คือ หลังจากผ่านไปประมาณ1 ชั่วโมงแห่งความตื่นตระหนกและหวาดกลัวอย่างที่สุดบางสิ่งในจิตของพระอนันต์ก็เปลี่ยนไปท่านเริ่มนั่งสมาธิอย่างแท้จริงไม่ใช่การสวดอ้อนวอนอย่างสิ้นหวังเพื่อขอชีวิตแต่เป็นการภาวนาแห่งการปล่อยวางท่านพิจารณาว่า หากนี่คือวิบากกรรม ของอาตมาที่ต้องถึงแก่ชีวิตในวันนี้อาตมาขอน้อมรับด้วยขันติ ท่านพิจารณาว่าท่านไม่เสียใจอะไรเลยไม่เสียใจที่ออกจากวัดเดิมไม่เสียใจที่เริ่มกลุ่มภาวนาไม่เสียใจที่แบ่งปันพระธรรมท่านยินดีที่จะทำมันอีกครั้งและขณะที่ท่านภาวนา กระแสแห่งปิติและคอวอ หามสงบอันน่าอัศจรรย์ก็แผ่ซ่านเข้ามาในใจท่านมันไม่สมเหตุสมผลเลย ท่านกำลังจะถูกประหารในอีกไม่ถึง12 ชั่วโมงแต่ท่านกลับรู้สึกสงบนิ่งท่านรู้สึก พร้อมท่านรู้สึกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพระธรรมและความเมตตาที่ท่านปฏิบัติมานั้นจะนำทางท่านค่ำคืนนั้นผ่านไปอย่างช้าๆพระอนันต์ไม่ได้จำวัดท่านเพียงแต่นั่งสมาธิและสวดมนต์แผ่เมตตาอย่างแผ่วเบาท่านคิดถึงศิษย์ทุกคนที่ท่านได้พบเจอตลอดหลายปีที่ผ่านมาทุกชีวิต ที่ได้รู้จักทางแห่งการตื่นรู้เพราะท่านกล้าที่จะเสี่ยงเมื่อแสงอรุณเริ่มจับขอบฟ้าท่านได้ยินเสียงฝีเท้าที่ทางเดิน นี่คือวาระสุดท้าย ประตูเปิดออกชายสองคนเดิมเข้ามาจับและดึงท่านลุกขึ้นครั้งนี้พวกมันพาท่านเดินไปอีกทางหนึ่งพาประตูเข้าไปยังอีกห้องหนึ่งห้องนี้ใหญ่กว่าเมื่อวานและมันถูกจัดเตรียมไว้เหมือนลานประหารมีชายติดอาวุธมากกว่าเดิมมีกล้องวิดีโอตั้งอยู่บนขาตั้งที่มุมห้อง พวกมันจะบันทึกภาพนี้พวกมันจะใช้การตายของท่านเพื่อเป็นคำเตือนแก่พระนักปฏิบัติคนอื่นๆ พวกมันบังคับให้พระอนันต์คุกเข่าลงกลางห้องใครบางคนมัดมือท่านไพล่หลังแน่นยิ่งกว่าเดิม และอีกคนใช้ผ้าสีดำผูกตาของท่าน ทุกอย่างมืดสนิทพระอนันต์ได้ยินเสียงคนเดินไปมาได้ยินเสียงบรรจุกระสุนได้ยินเสียงคนสั่งการเป็นภาษาถิ่น ที่ท่านไม่เข้าใจนักหัวใจของท่านเต้นแรงราวกับกลองท่านคิดว่ามันจะระเบิดออกมาจากอกแล้วท่านก็ได้ยินคำสั่งให้เตรียมพร้อม คำสั่งให้เล็งท่านรู้ว่าคำพูดต่อไปคือคำสั่งยิงในวินาทีนั้น ด้วยมือที่ถูกมัดและตาที่ถูกปิดพระอนันต์ทำสิ่งเดียวที่ท่านทำได้ท่านเริ่มเปล่งเสียงสวดมนต์ออกมาดังๆไม่ใช่เสียงกระซิบแต่เป็นเสียงที่เปี่ยมด้วยพลังแห่งการยอมรับและเมตตาธรรมให้ทุกคนได้ยินท่านสวดว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ขอเมตตาแห่งพระพุทธองค์จงคุ้มครองครอบครัวของข้า คุ้มครองชุมชนของข้า ขอให้การตายของข้าจงเป็นอานิสงส์แห่งการตื่นรู้แก่ผู้คน ทั้งห้องเงียบกริบ ไม่มีใครคาดคิดว่าท่านจะสวดมนต์ด้วยพลังเช่นนั้นไม่มีใครคาดคิดว่าท่านจะเปล่งเสียงคำสอนอันบริสุทธิ์ในวินาทีสุดท้ายมันทำให้ทุกคนชะงักงันแล้ว สิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ก็เกิดขึ้นการเข้าแทรกแซงของเทพประตูห้องถูกกระแทกเปิดออกอย่างแรง ชายคนหนึ่งพุ่งเข้ามา เขาเป็นนายทหารระดับสูง ในเครื่องแบบสีขาวสะอาดสะอ้านคล้ายกับนายพล เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นบุคคลสำคัญอย่างยิ่งเพราะทุกคนในห้องยืนตรงแสดงความเคารพทันทีเขากำลังตะโกนด้วยความโกรธเกรี้ยวเขาสั่งการด้วยภาษาที่ทรงอำนาจเขาเดินตรงไปยังหัวหน้าชุดประหารและเริ่มโต้เถียงอย่างรุนแรงพระอนันต์มองไม่เห็นอะไรเลยเพราะถูกปิดตาแต่ท่านได้ยินความตึงเครียดในห้องได้ยินเสียงโต้เถียงไปมาแล้ว ท่านก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินตรงมาที่ท่านใครบางคนกระชากผ้าปิดตาออกจากใบหน้าท่าน แสงสว่างจ้าทำเอาท่านแสบตาท่านกระพริบตาทีๆเพื่อปรับสายตาและเมื่อภาพชัดเจนท่านก็เห็นนายพลผู้นั้นยืนอยู่ตรงหน้านายพลผู้นั้นจ้องมองพระอนันต์อยู่ครู่หนึ่งแล้วเขาก็พูดในสิ่งที่พระอนันต์จะไม่มีวันลืมปล่อยท่านไป พระอนันต์คิดว่าท่านหูฝาดท่านอุทาน อะไรนะครับ นายพลพูดซ้ำด้วยน้ำเสียงที่เด็ดขาดปล่อยท่านไป ท่านเป็นอิสระแล้ว ออกไปจากที่นี่ก่อนที่ฉันจะเปลี่ยนใจ ไม่มีใครขยับทุกคนในห้องสับสนงุนงง นายพลหันไปตวาดใส่คนอื่นๆ และเริ่มตะโกนสั่งการเขาบอกให้พวกนั้น แก้มัดท่าน คืนของให้ท่าน และพาท่านไปที่ประตูหน้าแล้วปล่อยตัว พวกนั้นลังเลแต่ก็ต้องทำตามคำสั่ง พวกมันตัดเคเบิลไทออกจากข้อมือของพระอนันต์คืนย่ามและบาตรของท่านให้และจากนั้น ชายสองคนก็เดินคุมท่านออกจากอาคารพระอนันต์อยู่ในภาวะช็อกท่านประมวลผลสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ทัน 5 นาทีก่อนท่านอยู่ห่างจากความตายเพียงไม่กี่วินาทีแต่ตอนนี้ท่านกำลังเดินออกจากประตูหน้า ในฐานะอิสระชน มันเหนือเหตุผลใดๆเมื่อพวกเขาไปถึงประตูรั้วหนึ่งในผู้คุมเปิดมันออกและผลักพระอนันต์ผ่านออกไปท่านโซซัสโซเซออกไปสู่ถนนประตูเหล็กปิดดังปังตามหลังท่านยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นครู่หนึ่ง ท่านรอดชีวิตอย่างปาฏิหาริย์ผลบุญที่ช่วยชีวิต พระอนันต์เริ่มออกเดินท่านไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนท่านแค่ต้องเดินหน้าต่อไปท่านต้องไปให้ไกลที่สุด จากอาคารนั้นขาท่านสั่นเหมือนเป็นวุ้นข้อมือมีเลือดไหลซิบร่างกายสั่นสะท้านจากความตกใจแต่ท่านก็ยังคงเดินต่อไป ในที่สุดท่านก็หลบเข้าไปในซอยเล็กๆแห่งหนึ่งในตัวเมืองเชียงรายและทรุดตัวลงนั่งพิงกำแพงตอนนั้นเอง ความจริงทั้งหมดก็ถาโถมเข้าใส่ท่านอยู่ห่างจากความตายแค่ไม่กี่วินาทีแล้วจู่ๆใครบางคนก็ปรากฏตัวขึ้นและปลดปล่อยท่าน พระอนันต์เริ่มร้องไห้ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเศร้าแต่เป็นน้ำตาแห่งความซาบซึ้งในพระธรรมและผลบุญอย่างท่วมท้นท่านมองขึ้นไปบนท้องฟ้าและพึมพำ น้อมกราบสาธุการ พุทธานุภาพคุ้มครอง ท่านนั่งอยู่ตรงนั้นประมาณ 20 นาที พยายามสงบสติอารมณ์ท่านกลับไปที่วัดหรือที่ซ่อนไม่ได้ พวกมันรู้ที่อยู่ของท่านแล้ว ท่านติดต่อใครในกลุ่มภาวนาไม่ได้ เพราะโทรศัพท์อาจถูกดักฟังแต่แล้ว ท่านก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ หลายปีก่อนท่านเคยพบกับครอบครัวโยมอุปถากผู้มีศรัทธาครอบครัวหนึ่ง พวกเขาเปิดร้านขายยาเล็กๆ ในตัวเมืองโยมคูณ และโยมกาญจนาพวกเขาเคยบอกท่านว่า หากหลวงพี่ต้องการความช่วยเหลือเมื่อใดประตูบ้านเราเปิดต้อนรับเสมอ ท่านจำเบอร์โทรศัพท์ของพวกเขาได้ท่านพยายามโทรออกโทรศัพท์ของท่านแบตเตอรี่เกือบหมดแต่ยังมีพลังงานพอที่จะโทรออกได้หนึ่งครั้งใช้เวลาเกือบ2 ชั่วโมงกว่าท่านจะเดินไปถึงร้านนั้น เมื่อท่านไปถึง มันปิดสนิทหัวใจท่านหล่นวูบท่านเคาะประตู เคาะซ้ำอีกครั้ง ก็ยังเงียบพระอนันต์รู้สึกถึงความสิ้นหวังท่านไม่มีที่ไปไม่มีทางเลือกท่านทรุดตัวลงนั่งบนขั้นบันไดหน้าร้าน แล้วท่านก็ได้ยินเสียงเรียกจากด้านหลัง พระอนันต์ ใช่ไหมครับ ท่านหันกลับไป และเห็นโยมคูณเจ้าของร้านถือถุงกับข้าวอยู่เต็มมือดวงตาของโยมคูณเบิกกว้างเมื่อเห็นสภาพของพระอนันต์เลือดที่ข้อมือรอยฟกช้ำบนใบหน้าและความเหนื่อยล้าในดวงตาเกิดอะไรขึ้นกับท่านครับ โยมคูณถามพระอนันต์พยายามอธิบายอย่างตะกุกตะกักท่านเล่าเรื่องการจับกุมห้องขังห้องประหารและการช่วยเหลือในนาทีสุดท้ายที่เป็นไปไม่ได้โยมคูณตั้งใจฟังทุกถ้อยคำเมื่อพระอนันต์เล่าจบ โยมคูณไม่ถามอะไรอีกเขากล่าวเพียงว่านิมนต์ข้างในเถอะครับ ท่านปลอดภัยแล้วที่นี่ โยมคูณนิมนต์พระอนันต์เข้าไปในบ้านพักที่อยู่ชั้นบนของร้าน ภรรยาของเขารีบเตรียมภัตตาหารและลูกสาวก็นำจีวรสะอาดและยามาทำแผลให้ ท่านได้ฉันภัตตาหารมื้อแรกในรอบ4 วันได้สรงน้ำและใส่จีวรใหม่ โยมคูณนั่งลงคุยกับท่าน ท่านอยู่ที่เมืองนี้ไม่ได้แล้วครับพวกมันต้องตามล่าท่านเราต้องช่วยท่านออกนอกประเทศ พระอนันต์รู้ว่าเขาพูดถูกแต่การจากไป มันรู้สึกเหมือนการละทิ้งความรับผิดชอบต่อศิษย์ที่เหลือโยมคูณส่ายหน้า ท่านจะช่วยใครไม่ได้ถ้าท่านตาย ท่านต้องรอดชีวิตเพื่อเป็นแสงประทีปต่อไปพระพุทธเจ้าประทานโอกาสนี้ให้ท่านแล้ว อย่าปฏิเสธมันเลยครับการยืนยันของเทวดาในช่วง3 วันต่อมาโยมคูณและครอบครัวช่วยพระอนันต์วางแผนหลบหนีพวกเขาติดต่อผู้ที่สามารถช่วยให้พระลี้ภัยออกนอกประเทศได้ พวกเขารวบรวมเงินและเตรียมการเดินทางแต่ตลอด3 วันนั้นพระอนันต์หยุดคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องประหารไม่ได้ นายพลที่บุกเข้ามา การเปลี่ยนแปลงแผนกระทันหัน การปล่อยตัวที่ไร้เหตุผลในคืนวันที่2ขณะที่ท่านกำลังภาวนาแผ่เมตตาในห้องพัก ท่านรู้สึกเหมือนพระธรรมกำลังสื่อสารกับท่านไม่ใช่เสียงแต่เป็นความเข้าใจที่ชัดเจนในจิต นายทหารที่มาช่วยนั้นคือเทพบุตรหรือเทพธิดาอวตารของเมตตาบารมีที่ถูกส่งมาณวินาทีสุดท้ายเพื่อช่วยผู้ปฏิบัติธรรมผู้มีศีลบริสุทธิ์ท่านเล่าเรื่องนี้ให้โยมคูณฟังในเช้าวันรุ่งขึ้นโยมคูณกล่าวอย่างนอบน้อมถูกต้องแล้วครับหลวงพี่ตามคัมภีร์ทวยเทพเดวสไม่ได้มีปีกและรัศมีสว่างไสวเสมอไปบางครั้งท่านก็ปรากฏในรูปของมนุษย์ หรือผู้มีอำนาจเพื่อให้สถานการณ์คลี่คลายตามกฎแห่งกรรมการมาของท่านผู้นั้น นอกเหนืออำนาจมนุษย์อย่างสิ้นสงสัย นั่นทำให้พระอนันต์มั่นใจ ผลบุญและความเมตตาที่ท่านปฏิบัติมาได้ส่งเทพผู้พิทักษ์มาช่วยชีวิตท่านไว้ในวันที่4ทุกอย่างก็พร้อมโยมคูณได้จัดการให้พระอนันต์ถูกลักลอบพาข้ามชายแดนไปยังประเทศลาวจากที่นั่นท่านจะเดินทางต่อไปยังค่ายผู้ลี้ภัยคืนก่อนที่ท่านจะจากไป พระอนันต์เขียนจดหมายโอวาทฉบับหนึ่งถึงชุมชนภาวนาของท่าน ท่านเขียนถึงเรื่องห้องประหารเรื่องการเข้าแทรกแซงของเทวดาและพลังแห่งความศรัทธาแม้ในยามที่มืดมิดที่สุดท่านบอกให้พวกเขาจงพบกันต่อไป จงภาวนาต่อไป จงเชื่อมั่นในพระธรรม ท่านกล่าวว่าการเบียดเบียนเป็นเพียงเครื่องกรองที่จะแยกทองคำออกจากโคลนตม ท่านมอบจดหมายให้โยมคูณโยมคูณรับปากว่าจะหาทางส่งต่อให้ถึงมือศิษย์ทุกคนและแล้ว ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นพระอนันต์ก็จากประเทศไทยไป แสงประทีปข้ามทวีปการเดินทางไปยังลาวเต็มไปด้วยความหวาดกลัวท่านเดินทางซ่อนอยู่ในรถบรรทุกใต้กองสินค้าทุกครั้งที่รถหยุดใจท่านก็เต้นระรัวแต่สุดท้ายพวกเขาก็ผ่านด่านตรวจทุกแห่งไปได้พระอนันต์ใช้เวลา6 เดือนในค่ายผู้ลี้ภัยในลาวแม้สภาพความเป็นอยู่จะยากลำบากแต่เมื่อเทียบกับห้องขังในไทยแล้วมันคืออิสรภาพในช่วง6 เดือนนั้นพระอนันต์เริ่มแบ่งปันเรื่องราวของท่านกับผู้ลี้ภัยคนอื่นๆข่าวลือแพร่กระจายอย่างรวดเร็วเกี่ยวกับพระผู้รอดชีวิตจากลานประหารด้วยปาฏิหาริย์ผู้คนต่างต้องการฟังเรื่องราวและทุกครั้ง งอที่ท่านเล่าเรื่องผู้คนก็เริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับศรัทธาของตนพวกเขาถามว่า ท่านเชื่อในพระธรรมได้อย่างไร ในเมื่อพระธรรมปล่อยให้ท่านถูกจับทรมานคำตอบของพระอนันต์เหมือนเดิมเสมอพระพุทธเจ้ามิได้ตรัสว่าจะไม่มีความทุกข์ ในชีวิตนี้แต่พระองค์ตรัสว่าจะอยู่กับเราในความทุกข์และนั่นคือสัจธรรมแม้ในห้องที่มืดมิดที่สุดในชีวิตอาตมายังรู้สึกถึงกระแสเมตตานั้น ท่านส่งเทวดามาช่วยอาตมาในวินาทีที่เหมาะสมที่สุดไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไป คำบอกเล่านี้เปลี่ยนชีวิตผู้คนผู้ที่สิ้นหวังเริ่มพบความหวังอีกคอ รั้งผู้ที่โกรธแค้นต่อชะตาชีวิตเริ่มเข้าใจกฎแห่งกรรมในมุมมองใหม่เมื่อพระอนันต์ออกจากค่ายมีกลุ่มภาวนาเล็กๆประมาณ30คนก่อตั้งขึ้นและนัดพบกันอย่างสม่ำเสมอท่านได้แต่งตั้งผู้นำกลุ่มเพื่อสานต่องานหลังจากที่ท่านจากไปจากนั้นท่านก็เดินทางโดยเครื่องบินไปยังประเทศแคนาดาซึ่งท่านได้รับสถานะผู้ลี้ภัยการเริ่มต้นใหม่ในประเทศใหม่นั้นยากกว่าที่คาดไว้ภาษาวัฒนธรรมสภาพอากาศทุกอย่างแตกต่างกันท่านเปลี่ยนจาก ครูบาผู้มีอิทธิพลทางจิตวิญญาณมาเป็นผู้ลี้ภัยที่ไม่สามารถสั่งอาหารในร้านอาหารได้อย่างคล่องแคล่วแต่พระอนันต์ไม่เคยบ่นท่านยังมีชีวิตท่านเป็นอิสระท่านมีโอกาสที่คนนับล้านไม่มีและที่สำคัญที่สุดท่านยังมีศรัทธาในพระธรรมท่านใช้เวลาในปีแรกในแคนาดาทำงานเล็กๆน้อยๆ และเรียนภาษาอังกฤษแต่ตลอดเวลาท่านก็ภาวนาว่าพระธรรมต้องการให้ท่านทำอะไรต่อไปในปีที่2ท่านได้พบกับผู้ลี้ภัยชาวไทยและชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คนอื่นๆหลายคนมีเรื่องราวการถูกเบียดเบียนและการหนีภัยที่คล้ายคลึงกันและหลายคนมีคำถามเดนี ยอวกันเกี่ยวกับศรัทธาต่อพระธรรมและความทุกข์พระอนันต์เริ่มเชิญผู้คนมาที่อพาร์ตเมนต์เล็กๆของท่านเพื่อศึกษาพระธรรมเพียงไม่กี่คนในตอนแรกแต่ข่าวก็แพร่กระจายภายใน6 เดือนอพาร์ตเมนต์ของท่านเต็มไปด้วยผู้ลี้ภัยที่ต้องการฟังพระธรรมที่แท้จริงกลุ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนท่านต้องหาที่ใหม่องค์กรพุทธศาสนาท้องถิ่นแห่งหนึ่งทราบเรื่องราวของท่านและเสนอให้ท่านใช้ห้องโถงของพวกเขาได้ฟรีนั่นคือตอนที่งานเผยแผ่เริ่มเติบโตอย่างแท้จริงพระอนันต์ได้ก่อตั้งศูนย์เมตตาธรรมเพื่อผู้ลี้ภัย ขึ้นอย่างเป็นทางการศูนย์แห่ งงนี้มุ่งเน้นการช่วยเหลือผู้ลี้ภัยไม่เพียงแต่ทางจิตวิญญาณแต่ยังรวมถึงทางปฏิบัติด้วยพวกเขาช่วยผู้คนหางานทำความเข้าใจระบบอพยพ และปรับตัวเข้ากับชีวิตในประเทศใหม่แต่แก่นแท้ของทุกอย่างคือพระธรรมพระอนันต์จะเล่าเรื่องราวของท่านเกือบทุกครั้งที่มีการรวมตัวเรื่องห้องประหารเทพผู้พิทักษ์ และการรอดชีวิต ที่เป็นไปไม่ได้และทุกครั้งผู้คนต่างทึ่งบางคนไม่เชื่อในตอนแรกคิดว่าพระอนันต์พูดเกินจริง แต่แล้วผู้ที่เคยอยู่ในประเทศไทยก็เริ่มยืนยันว่าใช่ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจริงๆใช่ ผลบุญย่อมส่งผลในทางที่ปาฏิหาริย์ใช่ ทวยเทพมีจริงและยังคงทำงานเพื่อปกป้องผู้ปฏิบัติธรรม3 ปีหลังจากมาถึงแคนาดาศูนย์ของพระอนันต์เติบโตขึ้นจนมีผู้เข้าร่วมกว่า 200 คนพวกเขามีการประชุมในหลายภาษา มีโครงการสำหรับเด็กและวัยรุ่น พวกเขาสร้างความแตกต่างที่แท้จริงในชีวิตของผู้คน แต่พระอนันต์ไม่เคยลืมที่ที่ท่านจากมา ท่านไม่เคยลืมผู้คนในไทยที่ยังคงพบกันอย่างลับๆและยังคงเสี่ยงชีวิตเพื่อปฏิบัติตามพระธรรมท่านภาวนาให้พวกเขาอยู่ทุกวันและเมื่อใดก็ตามที่ท่านรู้สึกท้อแท้หรือเหนื่อยล้าท่านจะจดจำ ช่วงเวลาในห้องประหารนั้นไว้ช่วงเวลาที่ทุกอย่างดูซีด ณหวัง ช่วงเวลาที่ความตายอยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่วินาที และช่วงเวลาที่อำนาจแห่งบุญแสดงปาฏิหาริย์และเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งบนหนังสือบันทึกทางราชการ ที่ไม่ปรากฏ ประมาณ 8 ปีหลังจากออกจากประเทศไทยบางสิ่งที่น่าทึ่งก็เกิดขึ้นพระอนันต์ได้รับเชิญให้ไปบรรยายในการประชุมที่ยุโรปเกี่ยวกับการเบียดเบียนทางศาสนาในการประชุมนี้ท่านได้พบกับอดีตเจ้าหน้าที่รัฐบาลท้องถิ่นชาวไทยคนหนึ่งซึ่งได้ลี้ภัยและหันมาศึกษาพระธรรมอย่างลึกซึ้งในระหว่างการสนทนาพระอนันต์เล่าเรื่องราวของท่านเกี่ยวกับห้องประหารและเทพผู้พิทักษ์ที่มาช่วยชีวิตท่านอดีต เจ้าหน้าที่คนนั้น ตั้งใจฟังอย่างดีแล้วค่ะ ถามพระอนันต์ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปีใดและท่านถูกคุมขังอยู่ที่ใดพระอนันต์ตอบ ใบหน้าของอดีตเจ้าหน้าที่คนนั้นซีดเผือดเขาพูดว่าผมต้องบอกอะไรบางอย่างกับท่าน ผมเคยทำงานในแผนกสืบสวนของรัฐบาลท้องถิ่นนั้นในช่วงเวลานั้น ผมสามารถเข้าถึงบันทึกและรายงานจากสถานที่ต่างๆได้ หัวใจของพระอนันต์เต้นแรงอดีต เจ้าหน้าที่คนนั้นกล่าวต่อ หลังจากที่ท่านพูดถึงเรื่องนี้ในสุนทรพจน์ของท่าน ผมจำอะไรบางอย่างได้มีรายงานเหตุการณ์ถูกยื่นเกี่ยวกับการปล่อยตัวนักโทษในปีนั้น มันถูกตั้งข้อสังเกตว่าเป็นเรื่องผิดปกติอย่างยิ่ง เพราะมันขัดต่อคำสั่งโดยตรงจากผู้บังคับบัญชาระดับสูงอดีตเจ้าหน้าที่อธิบาย ว่าตามรายงานนักโทษที่กำหนดให้ถูกจัดการได้รับการปล่อยตัวโดยบุคคลที่อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงจากส่วนกลางแต่เมื่อพวกเขาพยายามตรวจสอบตัวตนและคุณสมบัติของบุคคลนี้ในภายหลังพวกเขาไม่พบประวัติใดๆเลยไม่มีใครชื่อนั้นทำงานให้กับรัฐบาลไม่มีใครที่มีลักษณะตรงกับนั้นได้รับอนุญาตให้เข้าสถานที่นั้นได้ภาพจากกล้องวงจรปิดในวันนั้นก็เกิดความเสียหายอย่างลึกลับและไม่สามารถกู้คืนได้เรื่องทั้งหมดถูกสอบสวนเพราะทุกคนคิดว่าอาจเป็นการละเมิดความปลอดภัยแต่พวกเขาไม่พบคำตอบใดๆชายที่สั่งปล่อยตัวพระอนันต์ ไม่มีอยู่จริงในบัญชีราชการใดๆเลยเขาปรากฏตัว ออกคำสั่งที่ทุกคนปฏิบัติตามโดยไม่มีคำถาม แล้วก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเมื่อพระอนันต์ได้ยินสิ่งนี้ความเย็นวาบก็วิ่งไปทั่วร่างของท่านนี่ไม่ใช่แค่การตีความของท่านนี่ไม่ใช่แค่ความเชื่อของท่านแต่มีรายงานของรัฐบาลจริงที่บันทึกไว้ว่าบางสิ่ง ที่ไม่สามารถอธิบายได้ได้เกิดขึ้นในวันนั้น บางสิ่งที่ท้าทายคำอธิบายตามธรรมชาติอดีตเจ้าหน้าที่กล่าวว่า ในตอนนั้นผมไม่รู้จะคิดอย่างไรกับมัน แต่ตอนนี้ ในฐานะที่ผมได้หันมาศึกษาพระธรรมอย่างจริงจังและได้ฟังเรื่องราวของท่านผมเข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น